วิญญาณหนักหนา ระทมใน อุรา แก้วกานดา ฉันปองเธอผู้เดียว
เธอ แม่เราห่างกันแสนไกล ชายใด ดวงใจฉันไม่แลเหลียว รักเธอแน่ใจจริงเชียว รักเธอรักเดียวนิรันดร์
แม้นมีอุปสรรค ขวากหน้ำ
ขอตามไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพัน รักนั้นมีไว้เพียงเธอ
คงเป็น รอยบุญมาหนุนนำรอยกรรม รอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ
ให้เรา ได้มาเจอเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย
ครับเพลงนี้ร้องได้สบายๆนะฮะจัดในอสมถ้าจัดในภาคจะร้องลำบากหน่อยนะฮะ
เพราะอะไรคะ
แม้นมีอุปสรรค ขวากหน้ำ
ขอตามไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพัน รักนั้นมีไว้เพียงเธอ
คงเป็น รอยบุญมาหนุนนำรอยกรรม รอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เรา ได้มาเจอเธอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพิธีกรน้องนี้เชิญลงเวทีสักนิดนะฮะผมจะร้องเพลงให้ผู้เกษียณสักเพลงหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวนะคะขอเฉลยนิดนึงไหนๆก็เฉยสิริแล้วนะคะ เมื่อกี้ท่านผอ.บอกว่าร้องในระดับอสมเนี่ยร้องได้สบาย
ครับ
แต่ถ้าไปร้องในระดับภาคเนี่ยคงจะลำบากหน่อย
ใช่ใช่พอต้องทำห
คำตอบนี้มีแล้วนะคะทราบไหมคะทำไมท่านถึงลำบาก
นังสือขออนุญาต ทำหนังสือ
เพราะว่าในระดับภาคนั้นท่านมีผู้บังคับบัญชาสูงสุดอยู่
ครับครับ
ต้องได้รับอนุญาตก่อน
ครับแล้วก็หลายคนด้วย
<laughs>